เคยไหม คิดวนเวียนกับเรื่องเดิมๆ ทั้งที่รู้ว่าควบคุมอะไรไม่ได้ แล้วทำไมเรายังยึดติดอยู่ หลายครั้งนะครับที่เราทุกข์ไม่ใช่เพราะปัญหาใหญ่ แต่เป็นเพราะว่าเราเนี่ยแหละครับไม่ยอมปล่อยมันไป การปล่อยวางไม่ใช่ว่าเราไม่ได้แคร์มันนะครับ หรือเรายอมแพ้จากมันนะ แต่มันคือการยอมรับว่าบางครั้งบางอย่างเราควบคุมไม่ได้ และนั่นก็ไม่เป็นไร ลองนึกถึงเชือกที่คุณดึงไว้แน่นๆดูนะครับ ยิ่งดึง แรงตึง ยิ่งเพิ่มจนเจ็บมือ แต่ถ้าคลายออก ความเจ็บปวดก็หายไป นี่แหละครับ การปล่อยวาง ตอนนี้ลองสูดหายใจเข้าลึกๆ นึกถึงสิ่งที่คุณกำลังแบกไว้ แล้วปล่อยมันออกไป พร้อมกับลมหายใจเถอะครับ บางเรื่องยิ่งยึดก็ยิ่งเจ็บ ปล่อยได้ก็เบาสบาย และวันนี้คุณจะเลือกปล่อยหรือจะดึงมันไว้อยู่